สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องปลูกอ้อยขนาดเล็กนะครับ เป็นเครื่องปลูกอ้อยรุ่นเล็กนะฮะติดสำหรับรถไถ สี่สิบห้า แรงถึงห้า ห้าสิบ แรงครับ ตัวนี้ผมซื้อมาแล้วสามปีนะครับ ใช้ดีมาก จะพาดูด้านหลัง ตัวนี้เป็นร่องคู่นะครับ สามสิบ เซน ใช้งานเหมือนรุ่นใหญ่ทุกอย่างนะครับ แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถังปุ๋ย ตอนผมไปซื้อผมรีบร้อนไปหน่อยฮะ เลยไม่ได้ดูที่ถังปุ๋ยมันน่าจะเป็นสแตนเลสมันจะดีกว่าครับ ตัวนี้เคยผมซื้อมาห้าหมื่นเก้านะฮะตอนนั้นสามปีที่แล้ว ตอนนี้ราคามันน่าจะถูกลงแล้วครับ มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้ารูตรงนี้ผมเจาะเพิ่มนะครับ รูที่ให้มาจากโรงงานมันเล็กครับ เจาะเพิ่มเพื่อให้ดินมันไหลผ่านได้ดี มันจะแบ่งอ้อยเป็นสองแถว เวลาขึ้นแล้วมันสวยครับ ตัวนี้ modify เองนะฮะส่วนน้ำหนักก็ไม่เท่าไหร่นะยกไหวครับ สี่สิบห้า แรงยกสบายๆเลยพอเวลาใส่อ้อยเต็มนะฮะโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ